ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนโคราชนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ แนวทางของอาจารย์นี่เข้าลักร้อยนะคะเพิ่นลักร้อยเพิ่นให้หนึ่งกับสี่เข้าไปสี่แปดหนึ่งนะคะสำหรับเลขความฝันของแม่บ้านเพิ่นฝันเป็นเก้าศูนย์หกนะคะ เลขออกเก้าศูนย์นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ แม่บ้านเพิ่นกับฝันอีกแล้วนะคะฝันว่ามอเตอร์ไซค์หายนะคะ มอเตอร์ไซค์หายจำทะเบียนได้นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปชมน้ำกันนะคะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างช่องเด้อค่ะเด้ออาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ
อาจารย์
จังได
หวัดดีครับอาจารย์หวัดดีครับ
ลงมานบ่
วันนี้ลุงเฮงค่ะมาฟังนี่ จะมาถ่ายคลิปทั้งนี้ก็เลยขอสัมผัสอาจารย์พร้อมกันเลยจังบ่ได้ถ่ายหลายเทีย
โอ้เอาครับดีครับดีครับ
ครับมื้อนี้หากินอ้าวไก่ก่อนครับ
อ่ะ
อาจารย์ ข้ามทินข้ามทิน
ถามฟังพี่ ถามทินครับอ่าดีแล้วมาพอมามามานั่งเอาเทเดียวไปเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับเอาวันนี้ก็หมดมาหันโอ้ยผิดหวังแห้งกกหากลางเปาะรถหกศูนย์เก้าศูนย์มาน้ำกันกันเลยบ่มักปานใดเก้าศูนย์แต่มักก็ศูนย์
ค่ะ
อืมครับผม
มันก็เลย มันก็เลยปิดไปอ่าแต่ว่าเลขฝันเลขฝันน่ะเข้าอยู่เนาะ
ค่ะฝันเก้าศูนย์หกเขาอยู่ค่ะ
แต่ว่าได้บ่ได้บ่ได้บอกอย่าแท้งอะเด้มันบทฝันฝันว่าหัน
ค่ะ
ครับเอางวดนี้ก็ผมว่ามั่นใจคักแล้ว เอาเอาครบครบบนครับครบบนพ่อมาเนาะ
ค่ะ
ครบบนครับหนึ่งห้าสี่
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
หนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดเก้า
หนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดเก้า
ครับ ติดบนครับ
ติดบน
ติดบน
ห้าหกเจ็ดครับ
ติดบน
มีห้า มีหก มีเจ็ด
ห้าหกเจ็ดครับ งวดว่าหันงวดที่ยี่สิบสี่หลุดครับ มางวดเนี่ยเริ่มไหมอ่าห้าหกเจ็ดร้อยร้อยบนครับร้อยบน
หลักร้อยบน
หลักร้อยบนให้ชุดเต็ม ให้ชุดเต็มไปหนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าครับ
หนึ่ง หก
หนึ่ง
เจ็ด
หก
แปด
เจ็ด
เก้า
แปดเก้า
เน้นที่เก้าครับ
เน้นเก้าหลักร้อย
ครับเน้นเก้าตัวเดียว เด่นบน
เด่นบน
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เน้นที่หนึ่งครับ
เน้นที่หนึ่ง
จับคู่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
แล้วก็เก้าห้าครับ
เก้าห้า
เน้นที่หนึ่งสี่กับหนึ่งห้า
เน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้า
เน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งห้า
อ่าสามตัวสามตัวเก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าครับ
เก้าหนึ่งสี
สามตั่ว
เก้าหนึ่งห้า
เน้นทั้งสองตัวเหรอครับ
เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้า
น้ำหนักท่อกันเนาะครับ อาจารย์ครับ
น้ำหนักทอๆกันครับ เอ่อครบล่าง
ข้างล่าง
สามห้าหกแปด
ล่าง
มีสามมีห้ามีหกมีแปด
เด่นล่าง สามกับหก
เน้นสามก็เลขหก
เด่นล่างสามกับหก
จับคู่สามหก
สามหก
สามแปด
สามแปด
หกแปด
หกแปด
สามห้า
สามห้า
หกห้า
หกห้า
ครับ เน้นที่สามหกกับหกแปด
เน้นสามหกกับหกแปด
สามหก แปด
ครับไปหาครูเลขลาง แต่ว่าผมมั่นใจกันนี่แหละครับสองตัวละสามหกกับสามกับหกแปดนี่แหละที่
เมื่อ เบิดแล้วมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับเบอร์แล้วครับ
ถ้าถ้าเลขความฝันนี่จะเป็นโค้งสุดท้ายมันบ่ค่ะอาจารย์
ความฝันเป็นโลกโค้งสุดท้ายครับ แต่ว่าเราก็ฝันนั่นแหละเราฝันแหละแต่ว่าก็ยังบ่ยังว่าฝันทงมาถึงว่าฝัน เอ่อเห็นมอไซค์หาย มอไซค์หาย มอไซค์คันอยู่บ้านหายสั่น
บ่ค่ะ อันจำเลข อันจำเลขทะเบียนมอไซค์ได้บ่ค่ะ
เลขทะเบียนอะไรนะแม่ฮะเลขทะเบียนหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์แต่ว่าเลขอะยังประทันแน่นอนนะครับ เลขฝัน
ฝัน
เราอยู่ฝันอยู่วันสองเทือ
ฝันฝันว่ารถหาย
ครับ
เลขเลขรถ
คือแบบหายแบบว่าหาว่าเจอแล้วไปตามหาว่าเจอสินะ
อืมอืมอืมวันที่ผ่านมาเพิ่นกับ
แต่ว่าก็เคยออกอยู่
เพิ่นกับฟันได้เก้าศูนย์หกเนาะเลขออกเก้าศูนย์งวดนี้เพิ่นกับฟันว่า
แม่นครับ
ฝันว่ารถหาย รถมอเตอร์ไซค์หายเป็นทะเบียนรถหนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
วันที่ผ่านมานี่เป็นเก้าศูนย์หกเลขออกเก้าศูนย์อ่างวดนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์สิบ่ออกหนึ่งหนึ่งบ่อาจารย์
เป็นเลขเบิ้ลนะครับ
จากแล้ว
อาจารย์ครับ
เลข
คันตัดนี่สิได้หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งศูนย์แม่นบ่ลุง
กลายเป็นเลขเบิ้ล แมน
ความฝันเพิ่น
ก็ฝันนี่กันตัดนี่จะเปลี่ยนหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งศูนย์เท่านั้น
แต่เราฝันสั่นๆมักเลขออกอยู่ฝันสั่นๆ
เอ่อฝันบ่หลายแม่นบ่ค่ะ
ครับ
โค้งสุดท้ายก็จะตามอีก
แต่ว่าก็ล็อกของสุดท้ายครับ
โค้งสุดท้ายเพื่อเพิ่นฝันอีกก็จะขอแนวทางในเด้อค่ะอาจารย์
ครับผมครับผม
แต่เก้าเป็นฝันแม่นเนาะแต่เก้าเป็นเคยฝันเข้าเยอะ
ฝันกับฝันแม่นจะได้เราฝันแม่นบางเทื่อมันก็จะออกแบบลดแต้มเพิ่มแต้มสินะส่วนมากถ้าฝันเป็นตัวเลขนะฝันเป็นตัวเลขแล้วจะฝันเป็นเพิ่มแต้มลดแต้มนะส่วนมากนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ลุงเฮงเว้าหยังอีกบ่ค่ะ
เดี๋ยว อันย่ำตัวนี้ไหมครับ ย่ำมันตัวเด่นไหมนะ
เด่นใดค่ะลุง
อ่าน ย้ำตัวไหนครับ
เด่นบนเด่นล่างนี่ครับ ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับ
อ๋อ ตัวเน้น
ตัวเน้น
ตัวเน้นเด่นบนหนึ่งหนึ่งกับเก้าเน้นที่หนึ่งครับ
เน้นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
หลักร้อยนี่เก้าหลักร้อยนี่เก้านะครับ
เด่น
อาจารย์เนาะ
เก้าตัวเดียวฟันท้องหลักลอยครับเอาตัวเดียวเลย
ครับผม จับคู่ก็หนึ่งสี่กับหนึ่งห้าคือตัวเน้นแมนบ่ครับ
แมนครับ
ครับสามตัวก็เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าเนาะครับ อาจารย์เนาะ
แมนครับแมนแมน
ครับ ส่วนล่างก็เด่นสามกับหกเน้นที่สามหกกับหกแปด
ครับ
อ่า ผมย่านเพี้ยนนะครับ ผมก็เลยขอย้ำไม่
เพิ่นจดว่าทัน
ตะเกา ตะเกาเขียนไปปัจจุบันกับเพี้ยนนะครับอาจารย์
ครับ
สำหรับเลขความฝันน่ะก็ฝันว่ารถหายคือทะเบียนรถหนึ่งหนึ่งศูนย์เฮาก็ตัดหายหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งศูนย์เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้เก้าศูนย์หกเลขออกเก้าศูนย์นะคะ ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ
ครับสวัสดีครับขอให้โชคดีทุกคันครับผม
ครับ คร บผม ครับ ขอบคุณอะไรครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช้เวลาหลายเดือนอยู่เด้อนี่ค่ะ หลายปีอยู่เด้อนี่จังสิเป็นดอกนี่ส่วนส้มบ่ได้เป็นดอกง่ายๆเด้อพี่น้อง สีนั่นสีนี่งามค่ะคือชวนชม ทองอุไร แล้วก็จะมีกระดุมทองด้วย